ไปว่าซั่นปกติไปน้ำ
ขายน่ะ
แม่หน่อย
เอายังยายตีซะเด้อ ได้ไปส่งอาพอต่อยบ่เอาอันรถตู้แวะลงอยุธยาโยนอาตีลง
อันนี้ไปพ่อนี่
บัว
เดี๋ยวไปทิมนี่
ไปเบิด
ฮะ
ก็คือมีลูกบันดันแม่นบ่
บักหลาบ่แม่นกินบ่ได้บักหลากินถอยกินนมลูก
นี่หรือว่ากับพาเขา มันก็ยังว่าปกติเด้ปกติที่เราก็ปวดอยู่หมดไอ้นั่นก็มันก็ยังดีกว่าเก่าแต่กระดูกเราเสื่อมน่ะ
อันนั้นของอ้าย
โอ้ยนั่งเห็นนั่งข้าพอไปอ่ะดอกแต่จะเสาหอดคำมับ เออนั่นล่ะนั่งมาขับไปยีตีมาหอบ้าน2 ทุ่มเมื่อพญานาคกูไปแม่อีกแล้วท่านว่านั่งจนเมื่อยดี
สาม
ของอันนี้ด้านนี้บ่เอา
ใส่เฮ็ดหนาหมูบ่ ฉลามจะไปใส่ลูกไปเที่ยวบ่ ไป ไอตีปั้น
คือกันไอ้เอโดนอนนอนอันนี้เริ่มปวดแล้วนอน
อันนี้บักเขียวเนี่ยบักเขียวกับอีฝน
ลุกนั่ง แม่เราเป็นกระดูกเสื่อม
บักยังบักเขียวอีฝน
บ้าน
ที่มันจะ
มันเถียง
เราจังยาวโคไส้มีหวังว่าโคไส้
กับอัน
นี่แหละของ นี่แหละคือแม่ไหม
หอยไหมน้ำข่อยมั้ย หอยไหมน้ำข่อย
เรายางบ่ได้หลายเดือนแล้ว
อุ้ยแม่เราเป็นมาตลอดเนาะเป็นหายหาย
บ่เหลือมันโตขึ้นทั้งบ้านแล้ว
แต่จะได้มาอยู่3 ปีแม่เราก็จะเป็นซ่ากันแต่ว่าล่ามไปได้ที่หน่อยๆแล้วก็เป็นอีก
บักหลาเป็นหยัง
แม่
โอ้โอ้
มันมีญาติ
ยุ่มเสย
หนุ่มเสยแหละมันมีญาตินี่
โอ้ยโอ้ยหัวทำไม
หัวสั้นเสยแบบนี้ ที่มันได้จะกลับเหรอ
แต่ยังว่าฐานหน้าไปสาป่าอยู่เนาะ
สาใสล่ะ
มายังไงก็สีสาวยามนั้นก็
มาอันนี้ไม่
ตาตาป่า
มาบ้านยามไหนผู้ใดมาก็เห็นแต่กูเป็นหน้าเป็นป่าเว้ย
ปานั่น
น่าเฮาไปแย่ไข่มดแดงเถอะ
ปาในดีบอกนางว่า
โอ้จะเข้าไปแยกบ่ได้
น่าเฮาไปแย่ไข่มดแดงอีหลีเด้
น้องเตรียมมันสวมนี่หลายมันกันโจกเฮตามาเส้นปฏิโทษผู้ใดถึงมาเกิดที่ป่า
เดี๋ยวกูจะบอกสุฟัง ยินบ่ กูจะบอกสุฟังผิดไป
เดี๋ยวมึงเริ่มจะ พูดไม่รู้เรื่องเหมือนป้างแล้วนะท่าน ตีแม่งเลยตีลุงพรจะไปตีแม่เขาได้ไง
แม่หน่อยตดใส่เหรอเย้
ฟังมัน
เอา ที่เขาไปดมตดเขาเหรอบาด
จะตับจางไหล
เอา
กินข้าวสวยเลยที่หลาไปหลายหน่อย ไปกินข้าวปุ้นที่วัดหมู่บ้านนี่เขา
ไม่เห็นหนูมากินตำหุ่งนำกันข้าวปุ้นมาตะวัดคือสีได้หลาย
มืออันคือเอามาแต่น้ำอาเพียนนั่น วางเว้นแม่ว่าอยากกินสาวข้าวปุ้นก็เลยข้าวปุ้นมาเอาลืมไปว่าเอามาอยู่เมื่อคืนนี่
เข้ามา นี่นะ
เดี๋ยวเด้
พอไปกินคนเดียวเลย
ไปยังก่อนทุกมือเมียออกฤทธิ์แล้วบอก